มะขามนี่เป็นไม้ตาสลับนะครับพอตาสลับมันก็จะมี ความยุ่งยากนิดนึงในเรื่องของการสร้างกิ่ง นะครับเพราะมันจะแตกไม่ตรงจุด วิธีแก้ก็คืออยู่ที่เรานี่แหละครับอย่าละสายตาก็เฝ้าดูเขาทุกระยะนะครับ อันนี้กิ่งหนึ่งนะกิ่งสองกิ่งหลังสามนะครับ อ๋อได้หมดแล้วนะครับเนี่ยตัวโครงสร้าง กิ่งแขนงซับหลัง ซับหน้านะแขนงหน้าหลังนะครับซับหน้าซับหลังได้หมดแล้ว ก็ถือว่าสร้างรายละเอียดได้ดีครับ ตัวเนี้ย นะครับอันนี้ซับซับหลังซับหน้าซับหลังซับหน้าไปกิ่งเมน นะถือว่าสร้างรายละเอียดได้ได้ดีครับดีมากๆเลย นะครับได้หมดแล้วเห็นไหมครับ กิ่งหนึ่งนะครับกิ่งสองเหมือนกันกำลังเลย เนี่ยกิ่งสองก็มาแล้วนะซับหลังซับหน้าซับหลัง นะครับกิ่งเมน เนี่ยมะขามถ้าสร้างได้อย่างนี้เนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ หายากนะครับหายากหาดูได้ยากนะครับฟอร์มเล็กๆจิ๋วๆนะครับฟอร์มเล็กๆเนี่ยฮะน่ารักน่ารัก นะเก็บทุกรายละเอียดเลยนะครับต้นนี้โอ้โหสวยครับสวยอยู่ ใครที่ชอบไม้มงคล นะครับไม้มงคลก็จะชอบมะขาม ต้องการปลูกมะขามถ้าปลูกต้นใหญ่ก็บางบ้านบ้านหลังใหญ่ บ้านหลังเล็กต้นไม้ใหญ่ ก็จะต้องใช้วิธีการ โตปลูกต้นไม้มะขามเล็ก ในบ้านเล็ก เนี่ยไม้มงคลนะครับต้นนี้ ยอดนี้น่าจะเอาออกนะครับ นะถ้าตามแผนนะครับต้องดูก่อนเข้าลวดเสร็จแล้วจะรู้นะครับ เดี๋ยวรอให้คุณมดเข้าเสร็จก่อนนะครับเข้าลวดเสร็จเก็บทุกอย่างรายละเอียดแล้วจะอธิบายเอาละครับได้ฟอร์มได้ที่ได้ทางแล้วนะครับลำดับต่อไปทำไงครับ โอ้เข้าลวดแล้วเนาะ
ก็เข้าลวดแบ่ง
เออ
กิ่งแขนง
แบ่งแบ่งเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วนะครับ
ชั้นเลยนะครับ แล้วก็ ผมก็จะเอาอันนี้เป็นกิ่งหกก็คือกิ่งหลัง แล้วก็
หลังหกนะครับในเชิงลึก
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะตัดทดตรงนี้เอาอันนี้ทิ้งครับ แล้วก็
อ๋อไอ้ที่ เพราะมันทื่อไปใช่ไหม
มันมันมันทื่อๆไปครับ แล้วผมจะเอาอันนี้
ต้องการให้ปลายเรียว
จะต้องการเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะเอาอันนี้ขึ้นไปแทนครับ
อ๋อดึงขึ้นแทนนะครับมันจะมาล้ำมา
ครับผม
มันจะคว่ำมาหน้าด้วยนะครับ
ใช่ครับ
มันจะได้จังหวะเหมาะพอดี
ครับผม
เอาเลยครับ นะถ้าตัดตัวนี้ออกก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับ นะตัดออกแล้วนะก็จะใช้ยอดตรงนี้ แต่ตัวนี้ก็ก็บิดไว้บิดตาไว้หมดแล้ว
ใช่ครับ
ต้องบิด
ผมผม
บิด
เวลาผมทำมะขามอะครับอาจารย์ผมจะเข้าลวดเขาตั้งแต่ตอนกิ่งเขาเล็กๆเลยอะครับแล้วผมจะบิดตาไว้อาจารย์ลองสังเกตดิว่าผมจะบิดจังหวะโค้งนอกตาจะอยู่โค้งนอกโค้งนอกโค้งนอกทั้งนั้นเลยผมผมจะแบบจะบิดบิดบังคับเขาไว้ก่อนเลย
อืม นะ โค้งนอกตาไว้โค้งในเอาออก
ใช่ ใช่ใช่เนี่ยอาจารย์อาจารย์เนี่ยดูเห็นไหมตาเขาจะอยู่ข้างนอก
มันก็เลยไม่ต้องเลือกอีกแล้ว
และพอเราตัดทดมาปุ๊บมันจะเป็นกิ่งออกมา
มันจะกิ่งออกมาได้หมดแล้ว
ใช่ใช่ครับเราไม่ต้องมาลุ้นว่ามันจะได้ตามที่เราต้องการไหมอะครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะครับไฮไลท์ อย่างนี้นะฮะอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบิดไว้บิดไว้เนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวามาหมดอันนี้กิ่งอีกกิ่งหนึ่งนะครับ
ครับ
เป็นกิ่งแขนงกิ่งย่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมซ้ายขวาซ้ายขวาบิดไม่ต้องมาทดแล้วครับ เราจะทดในภาวะที่จำเป็น ที่มันทื่อ
ใช่ครับ
อย่างอย่างเงี้ยมาเล่นยอดใหม่เพราะว่าต้องการให้เรียวใช่ไหมคุณมด
ใช่ใช่ครับให้เรียวด้วยครับ
นะครับเนี่ยฮะมะขามนะครับมะขามท่านที่ชอบมะขาม หลายท่านนะฮะแฟนคลับมะขามทั้งนั้นเลย
เป็นไม้ที่น่าเล่นครับอาจารย์ครับ
นะ โอ้โหไม้อมตะนิรันดร์กาลเลยครับ นะเป็นไม้โบราณนะขนาด ศาลหลักเมืองยังใช้แก่นมะขามฮะมะขามเลยนะครับเป็นแก่น เป็นหลักเมืองนะครับมันเป็นไม้มงคลผู้คนจะได้เกรงขามในความเชื่อของโบราณเรา นะเป็นไม้เนื้อแข็งเนื้อเหนียว นะครับ เป็นศาลหลักเมืองเลย นะแล้วก็โอ้โหอย่างเวียดนามเขาเล่นนะต้นใหญ่ๆนะครับ ผมเห็นเขาเล่นต้นใหญ่ๆโอ้โหมันน่าเล่นจริงๆครับปีนขึ้นไป <laughs> นะปีนขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมะขามนะฮะเชียร์เลย ใครที่ชอบมะขามนะคุณอำนาจอยู่แฟนคลับอยู่ที่สุพรรณนะครับ ไม่ชอบมากมะขาม ตอนนี้ได้ข่าวว่า ไปจับตะโกมาด้วยนะครับ แถวสุพรรณเยอะครับ ชมลงชมรมมีเยอะครับ แวะไปเข้าชมรมไปดูไปเล่น นะสร้างงานไปด้วยกัน เนี่ยมาดูก็คุณมดนะครับที่ที่นี่บูรพานะครับอยู่ฝ่ายแขวงสายไหมเขตแขวงอเงินเขตสายไหม ถ้าท่านใดทำนะครับทำไปแล้วมีปัญหานะครับ ให้ท่านมาเลยดีกว่า นะเอาไม้มาปรึกษาได้ นะท่านจะได้เห็นได้เข้าใจเลย แล้วก็ พอมาเห็นไม้แล้วอยากได้นะเตรียมตังค์มาด้วย <laughs> อดไม่ได้อดไม่ได้ อดไม่ได้นะครับเพราะว่าเห็นแล้วมันได้ด้วยอารมณ์ อารมณ์ศิลปิน นะเข้าลวดแล้วบิดหาตาแล้วก็เก็บไว้สร้างไว้ถ้ายังไม่ไม่ขนาดยังไม่ได้ขนาดเราจะไม่ตัดทดนะครับ อันนี้บิดบิดเลยนะฮะอันนี้บิดตาไว้ นะฮะอันนั้นเป็นกิ่งหกหลังครับ หนึ่งสองกิ่งกันกิ่งกิ่งหลักหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกหกกิ่งแล้วจบครบเลยนะครับแบบนี้ถือว่าครบ ในมุมผมนะ ผมชอบเอ่อไม้หกกิ่งครับ กิ่งหลักหกกิ่งแล้วตั้งยอดเนี่ยโอ้โหถือว่าสมบูรณ์แบบครับ เนี่ยด้านหลังเนี่ยครับ หลังสามแทนลึกหกหลังแทนลึกครับมันจะปิดช่องว่างหมดเลย ลึกหน้าลึกสี่ครับ ลึกสี่ลึกห้า ด้านกว้างก็คือกิ่งหนึ่งกิ่งสองด้านลึกหน้าก็คือกิ่งสี่กิ่งห้าลึกหลังคือกิ่งสามกิ่งหกนะครับผมก็อธิบายตามที่ผมชอบและเข้าใจนะครับ
เนี่ยครับอาจารย์
น่าได้แล้ว
ขึ้นมาทำเป็นแขนงยอดขึ้นมา
เนี่ยฮะ
ก็อาจจะตัดตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็อันเนี้ยตั้งเป็นแขนงอีกคู่หนึ่งแล้วก็ซอยทำเป็นยอดนะครับ
ครับผมเมื่อกี้นี่ดึงขึ้นแล้วนะครับตัวนี้
ใช่ครับ
อันนี้กิ่งหลังหก
อันนี้ก็เป็นหลังไปครับ
นะสมบูรณ์แล้วฮะจบเหลือเหลือยอดนะ
เหลือทำยอดครับ
แล้วก็รายละเอียดนิดหน่อย
ครับครับทำยอดรายละเอียดเก็บนิดหน่อย ไม้ใกล้แล้วครับ
โอเคเลยนะครับโอ้โหเนี่ยสุดยอดเลย เป๊ะเลยครับเป๊ะเลยเรียบร้อย
บิดตาครับผมขอให้บิดตาคือสำสำคัญครับเนี่ยแล้วมันจะออกมาเนี่ยอาจารย์มันจะได้แบบเป็นชุดๆที่เราต้องการเลยครับ
บิดตาไว้
เรา
อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันซ้ายขวา
ใช่ก็สลับ
แล้วแล้วกิ่งหลักก็ต้องดึงลง
สลับกันไปอะครับ
ก็เหมือนเหมือนกันนะเราเคยอธิบายไปแล้ว
ใช่ครับ
อ่าเราต้องการนำเสนอว่ารากสวยนะต้นนี้
ครับเนี่ยครับ
นะครับกิ่งได้นะ
ครับ
แล้วก็ฟอร์มอ่าส่วนสูงนี่ได้นะ
ครับผมประมาณสามสิบกว่าๆมั้งครับ
นะครับ ทิศทางของกิ่งได้หมดเลยกิ่งหลักนะครับ
ครับ
ไม่เป๊ะเป๊ะไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น ต้นนี้สมบูรณ์นะครับ ผมให้เก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เลย แต่ถ้าจบข้างบนเมื่อไหร่ก็คงจะครบร้อยพอดี
<laughs> จะอยู่ถึงร้อยก็ไม่รู้อาจารย์
นะ เออนั่นแหละให้คนที่ไปสร้างต่อไง
<laughs>
คุณเอาไปร้อยเลย นะเพราะว่ามันเหลือตรงนี้ยังรายละเอียดต้องมาสร้างอีกนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวมีแขนงตรงนี้คู่หนึ่งเนี่ยผมก็บิดไว้แล้วเห็นไหมครับเนี่ย
อ่าฮะ
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวตัดทดตรงนี้ก็เนี่ยเป็นตาคู่เนี้ยดึงเป็นแขนงอีกชั้นหนึ่งชุดหนึ่งก็จบแล้วครับ
นะครับคลิปนี้ผมลงละเอียดนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้แฟนคลับที่ที่เล่นมะขามอยู่ถ้าท่านต้องการสร้างไม้ทรงต้นหรือก่อหิน ผมแนะนำเลยหนึ่งสร้างเองสองอาจจะหาซื้อโครงสร้างมานะก่อหินมาแล้วอย่างเงี้ยราคาอาจจะแพงหน่อย แล้วนำมาสร้างต่อ หรือท่านมาซื้อไม้ต้นนี้ไปก็จบเลย <laughs> ไปสร้างเอง สร้างรายละเอียดต่อได้นะคุณมดนะต้นนี้นะ
ครับ ครับผม
นะครับเพราะนั้นการสร้างไม้ก็มีลักษณะนี้นะครับบางทีเราสร้างไปเราเข้าใจแล้วเราอยากซื้อ นะก็มาดู มาเยี่ยมมาชมเลยดีกว่า นะครับ คุณมดนะ
ครับผม
เอาละครับต้นนี้ขอบคุณมากครับคุณมดครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเพื่อนๆนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวโอ้ยสุดยอดเลย